ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ค้ากทมนะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมาเล่าเรื่องราวของการ เกือบเสียค่าโง่นะคะในการโอนกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของรถนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เปิ้ลก็ได้ไปซื้อมอไซค์มือสองนะคะ จากเพจหนึ่งซึ่ง อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะ เราก็ได้ไปรับรถที่ร้านนะคะ แล้วทีนี้ยังไม่ได้ก็จะเป็นการทำเรื่องของการโอนลอยพอดีเปิ้ลไม่สบายอาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะไป โอนกันกับพี่เป้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เจ้าของคนที่ขายเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเราใช้ในกรุงเทพเนี่ยจะเสียค่าโอนประมาณ200กว่าบาทนะคะ ซึ่งไม่ได้มาก เงียบ เราไม่ต้องเข้ามาด้วยปิดเสียง ยัง ปิดประตูด้วย ซึ่ง ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการโอนก็200กว่าบาทไม่เกิน500ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเอกสารทั้งหมดครบนะคะ การต่อภาษีของเราต่อไปถึงปีหน้านะคะ ก็เหลือแค่ว่าโอนเปลี่ยนชื่อเจ้าของรถเท่านั้น ซึ่งพี่เป้เนี่ยอายุยังไม่ถึงต้องใช้ชื่อแม่เนาะค่ะ ต้องใช้ชื่อแม่นะคะ ก็เราก็เลยไปที่ขนส่งกันวันนี้นะคะ แล้วก็ได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็บอกว่าไปที่อาคาร4นะคะ ไปที่อาคาร4นะคะ ก็จะมีไปด้านหลังของอาคาร4ก็จะมีการให้ไปตรวจสภาพรถก่อนนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถเช็คตัวถังอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เข้าไปแต่พอดีว่าเราเข้าผิดช่องนะคะ พอเราเข้าผิดช่องเนี่ยปรากฏว่ามันจะ มีคนที่ เหมือนกับว่าเขาจะบอกว่ายังไงดีเนาะ ก็คือหาผลประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้นะคะ ทุกคนก็คือเหมือนกับว่า มันจะมี เขาก็เห็นว่าเฮ้ยเราแบบดูแบบเฮ้ยน่าจะหลอกได้หรือแบบเฮ้ยดูน่าจะไม่รู้เรื่องนะคะก็ถามนะคะว่า จะไปเปลี่ยนทำอะไรอะไรเงี้ยก็บอกว่ามาเปลี่ยน กรรมสิทธิ์ในการโอนคือเปลี่ยนชื่อเจ้าของรถเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าได้จองออนไลน์มาไหมถ้าไม่ได้จองนะพี่ต้องใช้ต้องพรุ่งนี้หนึ่งถึงจะมารับรถมันใช้เวลา2วันนู่นนี่นั่นโน้มน้าวเราอะนะคะเขาบอกเนี่ยมีวิธีนึงนะก็คือแบบว่าเขาก็จะมีกระบวนการเนาะคนเขารู้จักกันดีนะคะทำแค่วันเดียวได้เลยนะคะก็เนี่ยเสียค่าคือเสียค่า เขาเรียกอะไรเสียค่าแบบพาไปแค่100เดียวนะคะเราก็ลองดูนะคะลองเข้าไปดู ก็ขี่รถตามเขาออกไปทางแบบตรวจสภาพรถข้างหลังอะด้านหลังขนส่งอะนะคะก็มันจะมี ออกไปก็เกือบกิโลอยู่นะคะมันก็จะมีที่แบบเยอะมากเลยเป็นร้านที่แบบคนเข้าไปเยอะเลยนะคะที่จะไปแบบทำนู่นนี่นั่นเงี้ยค่ะเปิ้ลก็พอไปถึงเขาก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยเขาก็เตรียมเอกสารให้เขาดูอะไรเงี้ยเปิ้ลก็ถามว่าเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวไปโต๊ะนู้นสอบถามคุยกันนะเราพอไปถึงเปิ้ลก็ให้เขาดูแล้วก็ถามเขาว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยพอเขาก็คิดภาษีไม่ขาดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเชื่อไหมทุกคนค่าใช้จ่าย 2,000 กว่าบาทเฮ้ยมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราเตรียมตัวมาแล้วเราก็ไม่ได้มีตังค์มากเนาะก็เลยเฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ก็เลยขอโทษขอโทษพี่ไม่ทำ เราก็บอกอย่างนี้เพราะว่าเราถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ตั้งแต่แรกพอบอกมา 2,000 กว่าบาทเฮ้ย2,000 กว่าบาท งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปขนส่งเอง เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าไปที่ขนส่งมันจะเสียเท่าไหร่เพราะเราก็ไม่เคยมีประวัติในแบบในการทำเรื่องแบบนี้นะคะ เราก็ไปกันที่ขนส่งนะคะพอไปที่ขนส่งอะ เราก็ตรงไปเลยค่ะ ไปที่การตรวจรถ จักรยานยนต์เนี่ยจะอยู่ที่ช่อง 6 นะคะ ทุกคนไปที่ช่อง 6 พอไปที่ช่อง 6 ปุ๊บเนี่ย เราก็เอารถไปจอด พอรถไปจอดปุ๊บ แล้วก็ ไปติดต่อมันจะมีตู้เนาะตู้เจ้าหน้าที่ติดต่อนะคะก็ยื่นเอกสารให้เขาดูเขาก็จะบอกให้เราทำอะไรยังไงให้เราเซ็นนะคะเซ็นชื่อประมาณ 3 ช่อง พอเซ็นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็เอาเอกสารของเราเนี่ยค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยขูด เขาเรียกตัวถังรถอ่ะ ขูดหมายเลขที่ตัวถังรถนั่นนะคะแล้วก็เอาแปะในกระดาษแล้วก็บอกให้เราไปที่ พอเสร็จแล้วเขาก็จะบอกให้ไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ อีกที่หนึ่งพอเขา เซ็นเอกสารใด ๆ แล้วเขาก็จะให้เราไปที่อาคาร2นะคะติดต่อที่แผนกประชาสัมพันธ์เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เซ็นเอกสารให้พร้อมนะ ใบมอบอำนาจโอนเข้าชื่อใครที่อยู่บ้านเลขที่เราใช้ ในเขตไหนย้ายจากไหนไปไหน คือเอกสารที่เขาให้เขียนเขียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทุกคนพอเขียนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็ไปต่อที่ประชาสัมพันธ์นะคะ ห้อง หน้าประชาสัมพันธ์เข้าแถวต่อ พอเข้าแถวต่อไปที่ประชาสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะเราก็จะเสียค่า ไม่แน่ใจว่าค่าอะไร10 บาทนะคะ เสีย 10 บาทเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะเสียอีกค่าแล้วเราก็รอเรียกชื่อ เราก็จะได้บัตรคิวในการรอเรียกชื่อนะคะ ของเปิ้ลก็จะอยู่ที่ช่อง 5 ถึงช่อง 10 นะคะ ที่เขาจะรอเรียกชื่อนะคะ ก็ นั่งรอสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะไปที่ช่องที่เขาเรียกนะคะ ก็ ปรากฏว่า เราก็ให้เขาดูยื่นเอกสารให้เขานะคะ แล้วก็เขาก็ตรวจสอบปุ๊บ แล้วก็เสียค่าโอน 230 บาทนะคะ โอนเปลี่ยนชื่อนะคะ แล้วก็กลับบ้านได้นะคะ ซึ่งเปิ้ลก็คิดว่าโอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยเราเกือบเสียค่าโง่ คือถ้าเราไม่ตัดสินใจที่จะดื้อที่คือถ้าเราไม่รู้เรื่องเราไปตามเขาเราก็จะเสียเงิน 2,000 กว่าบาท ซึ่งมันก็เสียดายตังค์นะคะทุกคน แล้วแบบเปิ้ลคิดว่ามีอีกหลาย ๆ คนที่ไม่รู้เรื่องแล้วอาจจะแบบเฮ้ยไม่อยากเสียเวลาหรืออะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเอกสารของเราครบนะ ถ้าเอกสารของเราไม่ครบ ทุกคนจะเสียค่านู่นค่านี่ค่าดำเนินการที่มากกว่านี้เปิ้ลคิดว่าเฮ้ยมันมีอะไรแบบนี้มากมาย ซึ่ง หลาย ๆ คนไม่รู้แล้วก็จะหลงเป็นเหยื่อของคนเหล่านี้เนาะ แล้วมันทำให้เราเสียเงินเยอะโดยใช่เหตุซึ่งเสียดายเงินมาก ๆ ค่ะทุกคน ก็คิดดูว่าถ้าเราไปตรงนั้นตั้งแต่แรกเราจะเสีย 2,300 กว่าบาท แต่เรามาตรงเนี้ยเราเสียประมาณ 2,000 เอ้ย250 ไม่เกิน 240ถึง250 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเปิ้ลก็เลย อยากที่จะเอาประสบการณ์หรือเรื่องราวที่เกือบจะเสียค่าโง่เนี่ยค่ะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เพื่อที่ว่าเอ้ยใครจะไปที่แบบไปที่ขนส่งเปิ้ลไปที่ขนส่งจตุจักรนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะเพราะพวกเราออกจากบ้านก็เกือบ3โมงแล้วนะคะ เกือบ9โมงนะคะ เสร็จก็ยังไม่ถึงเที่ยงนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นาน ถ้าเราไม่ไปเสียเวลาตรงนั้นอีกก็ไม่เกิน2ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เปิ้ลอยากจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังนะคะ อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ จะได้แบบว่าเฮ้ยเราจะได้แบบไม่ต้องเสียเงินเยอะนะคะ แล้วก็มันมีกระบวนการหลายๆอย่างระบบเนี่ยที่เราไม่รู้แล้วเราอาจจะหลงเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นเปิ้ลก็เลยอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเพื่อจะได้ไม่เป็นเหยื่อนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เปิ้ลก็จะมาแชร์ประสบการณ์วิธีการเนาะขั้นตอนของการที่ ไปโอนชื่อเปลี่ยนชื่อเจ้าของรถอะว่าจะต้องทำอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะคะ แล้วก็จะแนะวิธีการซื้อรถมือสองอย่างไรไม่ให้พลาดนะคะ ไม่ให้พลาดหมายความว่าเราจะได้ไม่เป็นเหยื่อนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับ พี่ๆน้องๆ FC อย่างยิ่งนะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ